ไลนะ อาจารย์จะบอกเกณฑ์คะแนนนะ เกณฑ์คะแนนที่คนที่ present วันนี้จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปเอาจากอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ไปออดอ้อนอะไรกันก็แล้วแต่นะ ให้ได้คะแนนไว้เยอะๆนะ นะ อาจารย์จะให้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ อะไรนะคะ
ค่ะ เรียนอาจารย์นะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ฟังวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มดิฉันนะคะ มานำเสนอเรื่องการศึกษาน้ำสกัดชีวภาพที่มีผลต่อการเร่งการเจริญของเห็ดนางนวลสีชมพูนะคะ Pleurotus flabellatus นะคะ ดิฉันนางสาวสุวัฒนาตันสกุลค่ะ
ค่ะ นางสาวอุสรากองม่วงค่ะ ค่ะ ขอบเขตของการศึกษานะคะ ก็คือจะมีที่มาและความสำคัญ ประโยชน์ของน้ำสกัดชีวภาพนะคะ วัตถุประสงค์ วิธีการทดลอง และบันทึกผลการทดลองนะคะ น้ำสกัดชีวภาพนะคะ ของเราก็จะมีทั้งหมด สี่ สูตรด้วยกันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ จะเป็นน้ำสกัดชีวภาพจากไคโตซานนะคะ สูตรที่สองจะเป็นน้ำสกัดชีวภาพจากน้ำมะพร้าว สูตรที่สามจะเป็นน้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่ และน้ำสกัดชีวภาพจากน้ำซาวข้าวค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดนางนวลสีชมพูค่ะ
ค่ะ ที่มาและความสัมพันธ์ความสำคัญนะคะ เห็ดจะเป็นราขนาดใหญ่นะคะ ที่ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะ ซึ่งมีลักษณะแล้วก็สีสันแตกต่างกันไปนะคะ เห็ดบางชนิดมีสีสันสวยงาม และสามารถรับประทานได้ เช่น เห็ดตับเต่า เห็ดแดงน้ำหมาก เห็ดเยื่อไผ่ เห็ดแครง เห็ดนาเมโกะ และเห็ดตีนแรดค่ะ แต่บางชนิดนะคะมีสีสันสวยงาม แต่ไม่สามารถรับประทานได้ เช่น เห็ดบ้าหัวเราะ เห็ดน้ำหมึก เห็ดหมึกเหม็น เห็ดเยื่อไผ่สีเหลือง และเห็ดกระโดงตีนต่ำนะคะ ซึ่งประเทศไทยเองนะคะ ได้ขึ้นชื่อแห่งเป็นประเทศแห่งเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็มีสภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมต่อการเพาะเห็ดนะคะ และมีการเจริญเติบโตของเห็ดหลากหลายชนิดนะคะ และอีกทั้งเห็ดนะคะเป็นเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการและก็ยาสูงนะคะ และมีโปรตีนสูง สามารถรับประทานแทนเนื้อสัตว์ได้ค่ะ ค่ะ ซึ่งทางผู้ทำวิจัยนะคะ ได้ศึกษาในกรณีของเห็ดนางนวลสีชมพูนะคะ เห็ดนางนวลสีชมพูนี้จัดอยู่ในสกุลเดียวกับเห็ดนางรมนะคะ มีลักษณะทางกายภาพที่เหมือนกัน แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันตรงที่ระยะพักตัวค่ะ คือเห็ดนางนวลสีชมพูเขาจะมีระยะพักตัวเพียงแค่ เจ็ด วันนะคะ ดังนั้นก็เลยง่ายต่อการศึกษาประสิทธิภาพของน้ำสกัดชีวภาพนะคะ ทั้ง สี่ ชนิดก็คือ น้ำสกัดชีวภาพจากไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยเชอรี่นะคะ น้ำสกัดชีวภาพจากน้ำมะพร้าว น้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่ และน้ำสกัดชีวภาพจากน้ำซาวข้าวค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของชีววิทยาของเห็ดนางนวลสีชมพูนะคะ ลักษณะของดอกเห็ดนะคะ จะมีลักษณะคล้ายรูปพัดหรือกรวยตื้นนะคะ มีสีชมพูนะคะ ความกว้างของหมวกดอกนะคะ จะมีความกว้างประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตรค่ะ และหมวกดอกจะมีผิวเรียบนะคะ กลางหมวกเว้าเป็นแอ่งนะคะ ขอบหมวกม้วนลงเล็กน้อยนะคะ ส่วนของก้านนะคะ ก้านโค้งงอเหมือนพัดเล็กน้อย และในส่วนของเห็ดนางนวลสีชมพูเขาจะต้องการอุณหภูมิเพียง ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาค่ะ
ค่ะ คุณค่าทางโภชนาของเห็ด คุณค่าทางโภชนาการของเห็ดนางนวลสีชมพูนะคะ ก็จะมีโปรตีนสูงนะคะ มีไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และวิตามิน ซี นะคะ ส่วนประกอบของเส้นใยแล้วก็จะมีคาร์โบไฮเดรตนะคะ คุณค่าทางยาก็จะมีเบต้ากลูเคนนะคะ แล้วก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ของน้ำสกัดชีวภาพนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ จะช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่างในดินและน้ำนะคะ ช่วยปรับสภาพโครงสร้างของดินให้ร่วนซุยอุ้มน้ำและอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินเป็นธาตุอาหารแก่พืชนะคะ แล้วก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชให้สมบูรณ์ ช่วยสร้างฮอร์โมนพืชทำให้มีผลผลิตที่สูงขึ้นและคุณภาพของผลผลิตที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาผลของน้ำสกัดชีวภาพนะคะ ที่มีผลต่อการเร่งระยะพักตัวของเห็ดและเพิ่มผลผลิตของเห็ดนางนวลสีชมพูนะคะ เพโลทัสซาเบเลทัสนะคะ สอง เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างของน้ำสกัดชีวภาพแต่ละชนิดที่มีผลต่อการเร่งปริมาณของดอกเห็ดค่ะ วิธีการทดลองนะคะ เราจะเริ่มจากการทดลองคือการทำน้ำสกัดชีวภาพทั้ง สี่ ชนิดนะคะ แล้วก็เตรียมเห็ดนะคะ จากนั้นเราก็จะสำรวจระยะเวลาในการพักตัวของเห็ดนะคะ และบันทึกผลการทดลองต่อมาสุดท้ายก็คือสรุปผลการทดลองค่ะ
ค่ะ น้ำสกัดของเรานะคะ จากที่เราได้กล่าวมาก็คือจะมีทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกันนะคะ ก็จะมีน้ำสกัดชีวภาพจากไคโตซาน น้ำสกัดชีวภาพจากน้ำมะพร้าว น้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่นะคะ และน้ำสกัดชีวภาพจากน้ำซาวข้าวนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ จะเราจะเริ่มต้นที่น้ำสกัดชีวภาพจากไคโตซานก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะนำหอยเชอรี่นะคะ ประมาณ เอ่อ จำนวน สอง กิโลนะคะ มาทำการล้างให้สะอาดนะคะ แล้วต้มในน้ำเดือดนะคะ จากนั้นก็จะนำหอยเชอรี่นะคะ มาแยกส่วนเนื้อกับส่วนเปลือกนะคะ จากนั้นก็จะเตรียมสารละลายโซดาไฟนะคะ อ่า พอเตรียมสารละลายโซดาไฟเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาต้มรวมกันนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันหลังต้มเสร็จค่ะ หลังจากที่เราต้มกับโซดาไฟแล้วนะคะ เราจะมาล้างด้วยน้ำแล้วก็ตากให้แห้งนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการเตรียมสารละลายไฮโดรคลอริกนะคะ หรือว่ากรดเกลือนะคะจำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ แล้วเราก็จะนำเปลือกหอยนะคะมามาทำให้มีขนาดที่เล็กนะคะ เล็กลงนะคะ แล้วก็มาต้มในสารละลายที่เตรียมไว้ จากนั้นนำไปล้างและตากให้แห้งนะคะ แล้วก็จะนำเปลือกหอยเนี่ยนะคะ มาบดให้มีความละเอียดค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเปลือกหอยที่บดละเอียดแล้วนะคะ มาต้มกับโซดาไฟเข้มข้นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ต้มเป็นระยะเวลา สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน จากนั้นค่ะ เราก็จะได้เป็นไคโตซานนะคะ ที่จะนำมาใช้นะคะ แต่การใช้ไคโตซานนี้นะคะ ก็จะต้องต้มกับน้ำ เอ่อ จะใช้กับน้ำส้มสายชูที่มีขนาด หนึ่ง ลิตรค่ะ ก่อนนำไปใช้นะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นน้ำสกัดชีวภาพจากน้ำมะพร้าวนะคะ อันนี้เราจะใช้น้ำมะพร้าวนะคะ หนึ่ง ลิตรนะคะ ผสมกับนมเปรี้ยวหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ใส่ใส่ แล้วก็ใส่น้ำซาวข้าวลงไปอีกหนึ่งลิตรนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ เจ็ด วันนะคะ แล้วจะคนทุกวันเช้าเย็นค่ะ ค่ะน้ำสกัดที่สามนะคะเป็นน้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่นะคะ อันนี้เราจะตอกไข่นะคะ ใส่ลงไปในภาชนะทั้งหมด ยี่สิบ ฟองนะคะ แล้วก็ใส่นมเปรี้ยว สอง กล่อง นมจืด สอง กล่องนะคะ จากนั้นใส่น้ำกากน้ำตาลนะคะจำนวน สอง กิโลนะคะ ใส่ลูกแป้งข้าวหมากนะคะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ สี่ วันนะคะ คนทุกเช้าเย็นค่ะ ค่ะ น้ำสกัดตัวสุดท้ายนะคะ เป็นน้ำสกัดชีวภาพจากน้ำซาวข้าวนะคะ อันนี้เราจะนำน้ำซาวข้าวนะคะ หนึ่ง ลิตรนะคะ ผสมกับหัวเชื้อ อี เอ็ม นะคะ ห้า มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ใส่กากน้ำตาล ห้า มิลลิลิตรนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ ห้า วันค่ะ แล้วก็คนเฉพาะ สาม วันแรกค่ะ
ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการเปิดหน้าดอกนะคะ เราจะใช้บริเวณของปลายช้อนนะคะ เราจะทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะใช้บริเวณปลายช้อนนะคะ เขี่ยบริเวณหน้าดอกนะคะ เขี่ยพวกสำลีแล้วก็เมล็ดข้าวฟ่างนะคะ ออกให้หมด แล้วเราก็นำเห็ดมาจัดวางไว้นะคะ คลุมด้วยผ้าขาวบางนะคะ เพื่อป้องกันแมลงนะคะ และรอบแรกเราจะรดน้ำทุกวันเช้าเย็นนะคะ ครั้งละสองนาทีค่ะ ค่ะ วิธีการฉีดน้ำสกัดชีวภาพนะคะ เราจะเตรียมเข็มฉีดยานะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเข็มฉีดยาด้วยแอลกอฮอล์นะคะ ดูดน้ำสกัดชีวภาพนะคะ และฉีดน้ำสกัดชีวภาพนะคะ วิธีการฉีดคือเราจะฉีดลงไปที่หน้าดอกเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของบันทึกผลการทดลองนะคะ ตารางที่หนึ่ง ผลการศึกษาเปรียบเทียบน้ำสกัดชีวภาพและไคโตซานที่มีผลต่อระยะพักตัวต่อเห็ดนางนวลสีชมพูนะคะ ก้อนที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งนี้ก็คือ น้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่นะคะ มีระยะพักตัวนะคะที่สั้นที่สุดก็คือเฉลี่ยใช้เวลา สี่ วันนะคะ ตารางที่ และนี่ก็คือรูปนะคะ ไคโตซานใช้ระยะเวลา หก วันนะคะ อันนี้ไข่ไก่ สี่ วัน แล้วก็น้ำมะพร้าว เจ็ด วัน น้ำซาวข้าว เจ็ด วัน แล้วก็ชุดควบคุม แปด วันค่ะ ตารางที่สองนะคะ น้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่นะคะ ใช้ระยะเวลาสั้นที่สุดนะคะ ก็คือ สาม วันค่ะ อันนี้คือภาพประกอบค่ะ ไคโตซานใช้ระยะเวลา หก วัน ไข่ไก่ สาม วัน มะพร้าว หก วันนะคะ แล้วก็น้ำซาวข้าว แปด วัน ชุดควบคุม หก วันค่ะ ตารางที่สามนะคะ ไข่ไก่ก็น้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่นะคะ เฉลี่ยแล้วใช้ระยะเวลาสั้นที่สุดก็คือ สี่ วันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือภาพประกอบค่ะ ไคโตซานใช้ แปด วัน น้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่ สี่ วัน น้ำสกัดจากน้ำมะพร้าว หก วัน น้ำสกัดจากน้ำซาวข้าว แปด วัน แล้วก็ชุดควบคุม สิบสอง วันค่ะ ค่ะ ในส่วนของกราฟนะคะ กราฟที่หนึ่งคือกราฟแผนภูมิแสดงความสัมพันธ์ของน้ำสกัดชีวภาพและไคโตซานที่มีผลต่อระยะพักตัวของเห็ดนางนวลสีชมพูนะคะ โดยก้อนที่หนึ่งคือสีชมพู ก้อนที่สองสีเขียว ก้อนที่สามสีฟ้านะคะ เราจะแสดงเป็นชุดๆนะคะ ก็คือเราจะสังเกตได้ว่าน้ำสกัดชีวภาพจากไคโตซานนะคะ ทั้งสามก้อนนะคะ คือใช้ระยะเวลาสั้นที่สุด แล้วก็ชุดควบคุมนะคะ ใช้ระยะเวลานานที่สุดค่ะ ต่อไปเป็นกราฟที่สองนะคะ กราฟที่แสดงค่าเฉลี่ยของระยะเวลานะคะ เราจะเห็นได้ว่าน้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่นะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สาม วันกับอีก หก ชั่วโมงค่ะ ส่วนน้ำสกัดชีวภาพจากจากชุดควบคุมนะคะ ใช้ระยะเวลา แปด วัน หก ชั่วโมงค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ จากการวิจัยการศึกษาน้ำสกัดชีวภาพทั้ง สี่ ชนิดนะคะ ได้แก่ไคโตซาน น้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่ น้ำสกัดชีวภาพจากน้ำซาวน้ำมะพร้าว น้ำสกัดชีวภาพจากน้ำซาวข้าวนะคะ ต่อชุดควบคุม ที่มีผลต่อระยะฟักตัวของเห็ดนางนวลสีชมพูพบว่าเมื่อหาค่าเฉลี่ยจากกราฟทั้งสองกราฟนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบนะคะ ระยะฟักตัวของเห็ดนางนวลสีชมพูที่ได้นะคะ เราจะพบว่าน้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่ใช้เวลาสั้นที่สุดก็คือ สาม วัน หก ชั่วโมงนะคะ น้ำสกัดชีวภาพจากน้ำมะพร้าวใช้ หก วัน สาม ชั่วโมงค่ะ และไคโตซานใช้ หก วัน หก ชั่วโมง น้ำสกัดชีวภาพจากน้ำซาวข้าวใช้ เจ็ด วัน หก ชั่วโมง และชุดควบคุมใช้ระยะเวลานานที่สุดคือ แปด วัน หก ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ จะเป็นอธิบายผลการทดลองนะคะ จากการศึกษานะคะ การทำวิจัยเปรียบเทียบน้ำสกัดชีวภาพในแต่ละชนิดนะคะ ต่อชุดควบคุมนะคะ ที่มีผลต่อระยะฟักตัวของเห็ดนางนวลสีชมพูนะคะ พบว่าน้ำสกัดจากไข่ไก่นะคะ ใช้ระยะเวลาฟักตัวสั้นที่สุดนะคะ ก็คือ สาม วัน หก ชั่วโมงนะคะ โดยไข่ไก่นั้นมีส่วนผสมของธาตุอาหารประเภทแคลเซียมนะคะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ช่วยในการแบ่งเซลล์นะคะ และการผสมเกสร การงอกของเมล็ดนะคะ โบรอนที่ช่วยในการออกดอกและการผสมเกสรนะคะ มีบทบาทสำคัญในการติดผลนะคะ และการเคลื่อนย้ายน้ำตาลมาสู่ผลนะคะ การเคลื่อนย้ายของฮอร์โมน การใช้ประโยชน์จากไนโตรเจน และการแบ่งเซลล์นะคะ ถ้าพืชขาดธาตุนี้นะคะ ตายอดจะตายและเริ่มมีตาข้างนะคะ แต่ข้างแต่ตาข้างนะคะก็จะตายอีก ทำให้ลำต้นเนี่ยไม่ค่อยยืดตัวนะคะ กิ่งและใบจะชิดกันนะคะ มีใบขนาดเล็กหนาและโค้งนะคะ แล้วก็จะเปราะอีกทั้งนะคะ ฮอร์โมนไข่ยังมีองค์ประกอบของกรดฟิลวิกนะคะ ซึ่งกรดฟิลวิกนะคะ มีประสิทธิภาพในการดูดซับอาหารนะคะ และปลดปล่อยธาตุอาหารเหล่านั้นให้แก่พืชอย่างช้าๆนะคะ เพื่อให้พืชเนี่ยได้นำไปใช้ประโยชน์ในด้านการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็การออกดอกค่ะ ดังนั้นนะคะ กรดฟูลวิกนะคะ ก็จะใช้ประโยชน์ในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชค่ะค่ะ ก็ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ก็จะสามารถนำผลการทดลองนี้นะคะ ไปใช้กับเห็ดชนิดอื่นที่มีระยะการพักตัวที่นานนะคะ สองค่ะ เปรียบเทียบน้ำสกัดชีวภาพในแต่ละชนิดนะคะ ว่าชนิดใดเนี่ยมีการเร่งระยะการพักตัวของดอกเห็ดได้ดีค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ค่ะ สถานที่ในการทำวิจัยนะคะ อาจจะไม่เหมาะสมนะคะ เนื่องจากมีพื้นที่ในการทำวิจัยที่อาจจะแคบนะคะ หรืออาจจะมีความชื้นที่ไม่เพียงพอนะคะ ข้อสองค่ะ จากการทำวิจัยครั้งนี้อาจมีการวัดผลที่คลาดเคลื่อนนะคะ เนื่องด้วยแบบอุปกรณ์ที่อาจจะไม่พร้อมค่ะ
ค่ะ กิจกรรมประกาศนะคะ อย่างแรกเลย ถ้าวิจัยจะไม่สำเร็จถ้าขาดคนสำคัญไปค่ะ อาจารย์จาริวัฒน์สิริอินทร์นะคะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาวิจัยค่ะ แล้วก็สถานที่ในการทำวิจัยก็คือสาขาชีววิทยาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ แล้วก็กระท่อมเห็ดฟาร์มค่ะที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำในเรื่องการดูแลเห็ดค่ะ จบแล้วค่ะ
โอเค อ่าอาจารย์มองว่ากลุ่มนี้ก็ค่อนข้างมีความพร้อมในเรื่องของการนำเสนอ แล้วก็สไลด์ที่สวยงามนะคะ อยากให้พวกเราทดลองถามเยอะๆนะคะ ดูเผื่อว่าพรุ่งนี้ เผื่อว่าวันที่สิบสองจะได้ไปอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ เอาถามเลย ถามเลยถามเลย
เต้ถามดิเต้ถามมั่งยังไม่ได้คะแนนเลยว่าทำไมถึงใช้นมเปรี้ยว
เพื่อนพี่เล็กถามไหมถามได้
ไม่มันใช้ทั้งนมเปรี้ยวและนมจืดแต่ทำไมถึงใช้นมเปรี้ยว
นะคะในการ
มันตอบได้
ที่บอกว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมนี่คืออะไรไม่พร้อม
ก็คือ อุปกรณ์ไม่พร้อมก็คือเหมือนกับเหมือนกับพวก มันเป็นพวกอันนั้นอะที่วัดความดันอะได้ความชื้นแล้วก็ ตอนแรกก็คือเอ่อเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ
เรื่องวัดอุณหภูมิ
ใช่หนูต้องวัดความชื้นแล้วก็วัดอุณหภูมิด้วย เพราะว่าหนูอยากควบเพราะช่วงนี้มันอากาศร้อนใช่ไหมคะ
คือ ปัจจัยที่หนูควบคุมไม่ได้ก็คือความชื้นอุณหภูมิ
ค่ะ
มันทำให้ผลที่ออกมาเนี่ย
ตอนแรกมันควบคุมไม่ได้ค่ะแต่หนูทำให้มันได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ เขียนมาซะผล ไม่ไม่กล้าจะเชื่อเลยอ่ะ
จริงค่ะอาจารย์ค่ะ
ก็หนูเขียนว่าอะไร มีความคลาดเคลื่อนของอุปกรณ์นั่นหมายความว่าอาจารย์ก็ยั้งใจละอ่ะ เอาอุปกรณ์คลาดเคลื่อนแล้วอาจารย์จะเชื่ออะไรหนูได้อย่างนี้ไหมอะไรเงี้ย
อุปกรณ์อันนี้อาจจะเป็นอันนี้อาจารย์ตัววัดความชื้นนะคะ
สื่อของหนู
ค่ะ
เออ
เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งนะคะ เห็ดนางนวลสีชมพูเนี่ยอาจารย์ คือถ้าความชื้นไม่ได้อะสีชมพูมันก็จะไม่ออกมาค่ะ
สรุปว่าสีมันสวยไหม
สวยค่ะ
แต่บางอันนะคะอย่างเช่น ที่มันไม่ไม่ได้เลยแล้วหนูคาดหวังกับมันไว้มากก็คือไคโตซานค่ะ แล้วมันก็ออกมาเป็นขยุกขยับ ไม่น่ากินไม่น่าเห็นเลย
เพราะอะไรอ่ะ มันถึงเป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ถ้า อันนี้ที่หนูคิดคิดไว้นะคะ ก็คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นพวก โปรตีนมันเปลี่ยนไปหรือว่า มันอาจจะ อะไรสักอย่างหนึ่ง
อาจารย์อยากให้หนูไปเพิ่มเติมในเรื่องของการวิเคราะห์สูตร
แคลเซียมเยอะกว่า
ไม่รู้แหละไปไปดูสูตร
แต่ว่าไข่ของหมูมันก็มีนะคะแต่ว่าไข่อะในตัวไข่คือมันจะมีพวกกรดฟูลวิกที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตแล้ว
ไม่ต้องทำ
ในอะในการทำน้ำสกัดชีวภาพจากไข่ไก่อะค่ะอาจารย์จะสังเกตว่าในวิธีการทดลองเราจะใส่นมจืดไปด้วยใช่ไหมคะแต่ว่าอันอื่นมันไม่ใส่อันนี้คือสูตรเนี้ยคือหนูไปอ่านจากวิจัยมาแล้วไอ้นมจืดเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียตัวหนึ่งที่มันจะช่วยย่อยน้ำตาลใช่ไหมคะก็คือกรดแลคติกอ่าแล้วกรดแลคติกนี้คือมันจะทำหน้าที่เหมือนกับว่าพรวน พรวนดินนะคะพรวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันร่วนซุยแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าเร่งการเจริญเติบโตของเขาได้ดีตัวนี้เลยชนะไป
ไปดูแต่ละสูตรนะว่าเน้นอะถ้าสมมติว่าอาจารย์ส่งหนูเข้าประกวดต่อ
ไม่เข้าได้ไหมคะอาจารย์อืม
แกจะเอาไหมหกสิบคะแนน
เอา อืม
อะไร
หนูเป็นเทเลทับบี้เลยนะอาจารย์
พี่เอาเอาร่างที่ present ตะกี้ได้ไหมไม่เอาร่างนี้ได้ไหม
ร่างไหนอ่ะ
เมื่อกี้ยังดูเข้มแข็งอยู่เลย
เอาร่าง present ยังดูแบบโอ้โอเคอยู่เลย
เออ อาจารย์บอกจะ
องค์ออกแล้วหมดเลยนะเนี่ย
อ่าพออาจารย์บอกจะส่งแล้วหนูตัวอ่อนเลยค่ะ
อ่าข้ามประเด็นนั้นไปตอบคำถาม อาจารย์ให้หนูไปดูประเด็นของเรื่องสูตรนะคะสูตรเพิ่มเติม
แบบโบมันน่าเชื่อ
ผลเนี่ยชัดเจนโอเค
มันดี ชัดเจนผล
แต่ตอบให้ได้ว่าทำไมสูตรนี้มันอันนี้มันมีสารอะไรแน่นอนถ้าส่งขึ้นไปเขาถามแน่นอน หนึ่งนะคะสองคือไปปรับในส่วนที่เป็นสรุปสไลด์สุดท้ายตัวหนังสือเยอะมาก อยากให้แตกมาเป็นข้อๆแต่ละประเด็น
ในส่วนของอภิปรายตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
หนูต้องแตกมาเป็นข้อแต่ละประเด็นแล้วก็มีความสัมพันธ์สอดคล้องกันกับวัตถุประสงค์ ผลน่ะโอเคละแล้วก็ชื่นชมสไลด์เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ดูให้หนูเลย ใช่ไหม
แต่หนูก็
เออแต่ก็โอเค
ส่งไปรบกวนอาจารย์อีกบ่อย
แต่ก็โอเคเอาตัวรอดได้ นะคะในเรื่องของการ discuss คือ เขาเรียกว่าอะไรความเข้าใจที่เราตรงกันนะคะในการให้คำปรึกษา ก็เห็นผลงานแล้วก็โอเคอาจารย์ก็พอใจนะคะ
ๆค่ะ
เวลาเท่าไหร่คะ
ลืมจับค่ะ
ปาจะถามเหรอ
สองค่ะ
ถามได้ค่ะ
อ่ะเร็วคำถามอีกหนึ่งคำถามมา
ปลาทู
ไม่
ปาทู
ถามไอ้นี่ใช่ เอ่อที่เพื่อนทำคือทำเป็นน้ำสกัดชีวภาพ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฉีดเข้าไปในก้อน
ใช่
ก้อนนั้นใช่ปะ
ค่ะ
แล้วไอ้ไอ้ก้อนก้อนนั้นแล้วแบบเชื้อเห็ดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผลต่อการออกดอกไหมอ่ะ
เชื้อเห็ดมันจะมีผลต่อการออกดอกไหมจริงๆก็คือจากชื่อเรื่องเลยก็คือมันมันเร่งอย่างนี้คือเพื่อนที่ต้องการจะถามใช่ไหม คือมันเหมือนกับว่าพอเราฉีดลงไปหน้าดอกอย่างนั้นใช่ไหมมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเชื้อเห็ดอย่างนั้นหรือเปล่า
มันมีผลยังไงกับเส้นใยอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีได้ยังไง
ไม่หมายถึงยังไงอ่ะไม่เข้าใจคำถาม
ก็ฉีดไปแล้ว
คือสารเนี่ยช่วยเร่งในการออกดอกหรือเปล่าจะถามอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่หมายถึง
มันมันมีผลกับเส้นใยไหม
ไอ้ก้อน อนเห็ดใช่ไหมอาจารย์คือมันก็จะมีเส้นใยเห็ดกับไอเชื้อที่มันเป็นเชื้อเห็ดอยู่ข้างในนั้นใช่ไหมคะ
เออ เออ อืมอืม
แล้วพอเวลาเรา เราฉีดไอสารไอชีวภาพนั้นเข้าไปอ่ะคือมันมันช่วยเออมันจะไปทำเออ
อืม จะไปทำร้ายหรือว่าจะไปช่วยอะไรยังไงหรือเปล่า
แล้ว มีอย่างอื่นไหมที่แบบว่า ทำให้มันออกดอกมาไม่ดีแบบพอเวลาเราฉีดเข้าไปแล้ว ปัจจัยอื่นนะคะที่ที่อยู่ในสาร สารชีวภาพที่มันสกัด
ก็เหมือนกับข้อไคโตซานของคุณถูกไหมที่อยู่ๆมันออกมาขยุกขยื่นอะไรของคุณอ่ะมันอาจจะเป็นผลจากที่ปาทูถามหรือเปล่าว่ามันไปทำให้แทนที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
กลุ่มกูทีทำเพื่อน
แทนแทนที่เห็ดมันจะดีถูกไหมกลับกลายเป็นเห็ดมันหงิกงอมันไปทำลายหรือเปล่า
แต่มันกลับ
ใช่
ก็ต้องไปดูในส่วนของสูตรแล้วก็ในส่วนของเหมือนกับธาตุอาหารในสูตรนั้น
แยก ใช่ ใช่ ว่าอะไรที่มันส่งเสริมแล้วในปัจจุบันเนี่ยเขามีการใช้ ในเกี่ยวกับการเปิดหน้าดอกเขาจะมีฉีดอ่ะอาจารย์อยากให้หนูดูว่า ผลที่หนูได้ที่ที่มันได้ผลดีที่สุดอ่ะ
จะเอาป้ายตา
มันมีความสารตัวนั้นอ่ะมันมีความใกล้เคียงกับที่เขาใช้ในปัจจุบันไหมที่เขาทำทางการค้าที่เขามีขายอ่ะ
เอายาดมป้ายตาเหรอ
แค่นั้นเอง นะ
ๆส่วนใหญ่การค้า เขาจะเน้นพวกการใส่พอดอเข้าไป
พอดอสารเลขพอดอ
ใช่ ใช่ค่ะพอดอ
อ่ะไอเชี่ย
ต่อไปเตรียมตัวนะ
อ่าโอเค ไหมเดี๋ยวค่อยไปนอกรอบนะถ้าสมมติว่าได้ขึ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่พอ
อาอาจารย์อาจารย์ป้าเอา ให้หนูช่วยด้วยใช่ไหมคะ
ก็ชีวะชีวะต้อง
ทำไมปะทู
ไม่เดี๋ยวจะ
ส่ง ชีวะต้องส่งสี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามโควต้าที่เขาให้
เดี๋ยวนัด
ไปไหนไม่รู้แล้วอ่ะ
มา
เดี๋ยวนัดให้ช่วยติวเพื่อนเรื่องคำถามแล้วกัน
ตอนนี้ไปสองแล้วนี่
ก็ไปแค่สองไง ก็ตอนไงจองหนึ่ง
ตอตอตออีกหนึ่งสาม
ตอนจองหนึ่งแล้ว เออก็เดี๋ยวมาคัดอีกทีนึงอ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลย เดี๋ยวตอนกับหนูอาจารย์ก็จะดูอีกทีหนึ่ง
ตอนกระป๋องก็ได้
เฮ้ย
อ้าวมีใคร
ฉันกำหกสิบคะแนนไว้แกห้ามเกี่ยง
อ้าว
มาเร็ว
เริ่มกำลังจะแปลงร่างแล้ว
เอาทีมต่อไปมาเร็ว
ต่อต่อ อีกกลุ่มหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ